สวัสดีครับ ผมชื่อนายสรายุทธ กุณะแสงคำ รหัสพระอริยะ 222 การปฏิบัติเพื่อเข้าได้เข้าถึงพระอนาคามีมรรคของผม ปฏิบัติดังนี้ ตื่นเช้ามาก็น้อมถวายบุญแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์ พระธรรมพระอรหันต์ขีณาสพบนนิพพานทุกพระองค์ อันมีหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปาน เป็นที่สุด แม่ศรีทั้งสามพระองค์ แม่เจ้าดารารัศมี ท่านแม่ทุกองค์ ท่านปู่ท่านย่า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ให้ท่านช่วยรับบุญรับกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้ และขอเมตตาช่วยแผ่บุญแผ่กุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้ พร้อมกับแสงทิพย์แสงธรรมแสงฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์ เพื่อแผ่และอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา เหล่าเปรตอสุรกายสัตว์นรกทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เหล่าเปรตอสุรกายทั้งหลาย เหล่าพรหมเทพเทวดาทั่วสากลพิภพ พญาอินทร์พญายมราช ท้าวจตุโลกบาล ท้าวมหาราชทั้งสี่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ แม่ย่านาง เหล่าพญาครุฑทั้งหลาย ท่านพญาครุฑโทครุฑามหาราช เหล่าพญานาคทั้งหลาย ท่านปู่ศรีสุโธนาคราช ปู่นาค บรรดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนโหลน ปู่ย่าตายายทวด ลุงป้าน้าอา ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์ก็ดี เป็นญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายโมทนาบุญในกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็ชงกาแฟ ครับผมทานกาแฟดำก็จะน้อมถวายกาแฟดำแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์ และหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปาน แม่ศรีสามพระองค์ แม่เจ้าดารารัศมี ท่านแม่ทุกองค์ ท่านปู่ท่านย่า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ขอท่านรับประเคนแล้วก็ขอลามาเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ เพื่อปัดเป่าสรรพโศกสรรพโรคสรรพเคราะห์สรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรสรรพยันตรายต่างๆให้ปัดเป่าออกจากร่างกายนะครับ และขอพรให้ผมได้เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมข้าวสำหรับถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็น้อมถวาย ระหว่างถวายก็ ขอพรขอบารมีขอ ให้กับผม สามารถฝึกปฏิบัติ เพื่อเข้าได้เข้าถึง พระนิพพานในชาติปัจจุบัน และก็ขอพรให้สามารถฝึกลูกศิษย์เพื่อเข้าได้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน โดยมีพระโสดาบันเป็นที่เริ่มในชาติปัจจุบัน และขอ ช่วยส่งเคราะห์พ่อแม่ ลูกเต้าเหล่าหลานเข้ามาฝึกเข้ามาปฏิบัติเพื่อเข้าได้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน โดยมีโสดาบันเป็นที่เริ่มในชาติปัจจุบันนี้ครับ จากนั้นก็เดินทางไปทำงาน ระหว่างเดินทางก็น้อมขอบารมีขอพร สมเด็จพระปฐมหลวงพ่อฤๅษีลิงดำหลวงปู่ปานช่วยคุ้มครองให้เดินทางได้ปลอดภัย ระหว่างการทำงาน เมื่อมีอะไรมากระทบจิตเราก็จะวางแล้วก็ไม่เอาจิตไปยึดติด ก็คิดแค่ว่าเป็นธรรมดาของคนเรา แล้วก็ระหว่างทานอาหารแต่ละมื้อผมก็น้อมถวาย ข้าวทุกมื้อ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม พระอรหันต์ขีณาสพบนนิพพานทุกองค์ มีหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปานเป็นที่สุด แม่ศรีทั้งสามพระองค์ แม่เจ้าดารารัศมี ท่านแม่ทุกองค์ ท่านปู่ท่านย่ากรมหลวงชุมพรเขตอุรศักดิ์ แล้วก็ขอ พรขอเมตตา ให้ข้าพเจ้าปฏิบัติเพื่อเข้าได้เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน แล้วก็ ระหว่างเดินทางกลับก็ขอพระบารมีขอพรให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย ก่อนนอนก็สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็น้อมถวายบุญ แล้วก็ขอเมตตาช่วยแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ กับผมก็จะทำแบบนี้ทุกวันนะครับ ก่อนที่จะเข้าได้เข้าถึงก็ได้ฟัง ประชุมธรรมะของพระอริยะที่ท่านเข้าได้เข้าถึงพระอนาคามีผลนะครับ แล้วก็จิต ไปติดอยู่คำคำหนึ่งที่ท่านพูด ก็เลยสามารถ วางกำลังจิตกำลังใจได้ เลยสามารถเข้าได้เข้าถึง พระอนาคามีมรรคได้ครับผม สวัสดีครับ